ต่อไปขอเชิญคุณ วีรนันท์ ฮวดศรีครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมวีรนันท์ ฮวดศรีผู้แทนประชาชนคนจังหวัดขอนแก่นขอนำปัญหาพี่น้องในพื้นที่มาหารือกับท่านประธานดังนี้ครับผมได้มีโอกาสพูดคุยร่วมกับโรงพยาบาลขอนแก่นบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่นมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษามะเร็งฝากมาหารือ2เรื่องดังนี้ครับ 1. เครื่องมือใส่แร่ด้วยกัมมันตรังสีครับตามภาพนะครับชนิดแผ่ปริมาณรังสีสูงที่กำลังจะหมดอายุในวันที่31ธันวาคม68ที่จะถึงนี้ซึ่งเครื่องมือนี้เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สำคัญในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งในจังหวัดขอนแก่นและเขตสุขภาพที่7มีผู้มาใช้บริการเฉลี่ย700รายต่อปีซึ่งผมได้รับข้อมูลมาว่าแผนคำของบลงทุนในปี69ของโรงพยาบาลถูกปัดตกไม่ได้รับการอนุมัติในวงเงิน40ล้านบาทครับโรงพยาบาลขอนแก่นนั้นเป็นศูนย์มะเร็งระดับหนึ่งและเป็นแม่ข่ายรับส่งต่อผู้ป่วยมะเร็งรักษามะเร็งครบวงจรในเขตสุขภาพที่7ประกอบไปด้วยจังหวัดขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดและนอกเขตบริการแต่อุปกรณ์เครื่องใส่แร่ชนิดอัตราแผ่ปริมาณรังสีสูงกำลังจะหมดอายุการใช้งานในวันที่31ธันวาคมนี้ครับซึ่งหากโรงพยาบาลต้องใช้เครื่องมือดังกล่าวต่อไปโดยที่หมดอายุการใช้งานจะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อผู้มาใช้บริการเนื่องจากเครื่องมือดังกล่าวสามารถใช้งานได้ซึ่งเนื่องจากเครื่องมือดังกล่าวจะไม่สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพผู้ป่วยที่เข้ามาใช้บริการต้องรอคิวนานขึ้นหากเกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและโอกาสในการรักษาให้หายขาดจากโรคมะเร็งของผู้ที่ต้องการมาใช้บริการรักษาครับ 2 อีกเรื่องก็คือเรื่องเครื่องฉายรังสีชนิดเร่งอนุภาค พลังงานสูงทางโรงพยาบาลขอนแก่นนั้นมีอายุการใช้งานมากกว่า10ปีปัจจุบันไม่รองรับเทคโนโลยีการรักษาขั้นสูงที่มีประสิทธิภาพแม่นยำเครื่องนี้ในปัจจุบันชำรุดบ่อยทำให้การฉายรังสีไม่ต่อเนื่องการจัดหาเครื่องเร่งอนุภาคพลังงานสูงรุ่นใหม่จึงมีความจำเป็นเพื่อเพิ่มขีดความสามารถครับท่านประธานของโรงพยาบาลขอนแก่นในการให้บริการแก่ผู้ป่วยมะเร็งได้อย่างครอบคลุมแม่นยำและลดการแทรกซ้อนจากรังสีซึ่งอาจส่งผลต่อผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาพยาบาลจึงขอหารือผ่านท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่ามีแนวทางดำเนินการเรื่องดังกล่าวอย่างไรและขอให้ดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริงเพื่อให้โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นมีเครื่องมือทางการแพทย์ที่เหมาะสมต่อการให้บริการแก่ผู้ป่วยมะเร็งในจังหวัดขอนแก่นและในจังหวัดพื้นที่สุขภาพที่7ให้ได้รับการรักษาที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพเพื่อโอกาสในการรักษาพยาบาลและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนขอบคุณครับท่านประธานครับ